ดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องma king นะคะ วันนี้เราก็จะมา เข้าแอปให้ทุกคนดูนะ แอปนี้ที่เราจะเข้าคือแอป noveltoon ค่ะทุกคนเนี่ยแอปสีฟ้าเนี่ยค่ะ ที่เราขึ้นอ่ะ อืม นี่ค่ะ ที่มันอยู่ใกล้แอป Roblox กับ Shopee นะ อย่างแรกก็คือกดเข้าไปเลย นี่ ไอ้นี่คือเรากดไว้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ เราเองนะ ฝากไปกดติดตามกดอ่านนิยายที่เราแต่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ นิยายที่เราแต่งก็คือกดเข้าไปดูว่าผลงานของฉัน ทุกคนสามารถค้นหานิยายที่เราแต่งโดยการ แบบค้นหาชื่อนิยายอะไรเงี้ย นิยาย อันเนี้ยเราแต่งเราเพิ่งแต่งได้หนึ่งตอน อันนี้หยุดแต่งนานแล้วเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะคะทุกคน นี่ นี่เลยนิยายแรก นี่ค่ะแต่นิยายนี้ฮิตสุดนะก็คือเกิดใหม่เป็นลูกมาเฟีย มันมีหลายแนวรวมกันนะคะทุกคน ฝากไปอ่านด้วยนะ ไปค้นหาเลยว่า เกิดใหม่เป็นลูกมาเฟียแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็แปลว่าใช่ค่ะ เดี๋ยวหา มันมีอ้อไม่มีปากกานะ เนี่ยเนี้ยค่ะ ไอที่เป็นรูปนี่อ่ะ มันกดไม่ได้อะทุกคน ใช่เนี่ยเห็นไหม อืม เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำนะคะทุกคนอ่า อันนี้มันก็คือศูนย์ผู้เขียน อันนี้มันเป็นรายได้ ก็คือใครอ่านได้ก็จะได้รายได้นะ แต่เรายังไม่เคยได้หรอกทุกคน เราไม่รู้ว่าได้ยังไงด้วยนะ เออ ไม่รู้ว่าได้ยังไง นี่แค่นี้เออ นิดเดียวเองเลยยัง อยากแบบอยากลองดังบ้างนะคะทุกคนเนี่ย ทุกคนก็ไปค้นหานี้เลย ค้นหาของเราเนี่ย กดเข้าตรงที่ค้นหานะนี่ กดตรงที่ค้นหา อ่า แล้วก็ พิมพ์คำว่า พิมพ์เลยนะ พิมพ์ชื่อผลงานคือผลงานของเราเมื่อกี้นะคะทุกคน มันสนุกนะ พิมพ์ว่าเกิดใหม่ เกิด ใหม่ มันจะมีอยู่นะเนี่ย เกิดใหม่เป็นลูกมาเฟียนี่ไงทุกคน เห็นไหม แล้วกดคลิกเข้าไป แล้วก็รอค่ะทุกคน มันมาให้ไหมเนี่ย ถูกแล้วมาให้นะ แต่คิดว่ามันไม่มา ดูโทรศัพท์ค้างก็อย่างเงี้ย วิมันมีหลายอันเลยอะ จริงนะเนี่ยมีหลายอันเลยทุกคน เนี่ยอันนี้ก็เรายังไม่เคยอ่านนะ ทุกคนก็ไปไปสามารถอ่านดูเองได้นะ แต่ขอฝาก ของเราด้วยนะ ของเราอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย นี่ของเราฝากด้วยนะทุกคนฝากด้วย สักครู่ค่ะทุกคน ตอนนี้สับเข้ามารีเซ็ตอันไหนรู้นี่ค่ะ ของเราฝากด้วยนะ เนี่ยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ก็ฝากด้วยนะทุกคนฝากด้วย อ่า นี่ของเรานะ เนี่ยเนี่ยไอ้ข้างล่างสุดเลยนะเนี่ยนั่น ฝากด้วยนะคะทุกคนไปอ่านไปกดติดตามด้วยนะ ถ้าสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ ด้านล่าง YouTube ถ้าเราลืมเปิดด้านล่างของ YouTube ก็มาคอมเมนต์ในวิดีโอไม่ในนิยายของเราได้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บปะดุบตุบอุ๊ยลืมแนะนำค่ะทุกคนไอ้นี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ใครรู้ช่วยบอกทีที่มันเป็นรูปเจ้าหญิงแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเล่าให้ดู นี่ค่ะ มันคืออะไรทุกคน เดี๋ยวลบก่อน อืม อืม นี่นะทุกคนมันคืออะไรหรอ มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ เดี๋ยวกดให้ดู กดตัวรูปเห็นไหมมันก็จะเป็นผู้ชายอะ มันคืออะไรทุกคน ช่วยบอกนะ หาอ่านกันเอาเองนะคะทุกคน แต่บอกแต่ขอกระซิบเลยว่าค่ะทุกคน ขอกระซิบเลยว่ามีแต่นิยายสนุกสนุกนะ มันแล้วแต่แนวเลยนะคะทุกคน อันนี้ช่องมาคินก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ